หน้ามืดอ่ะพี่แจง ชาไม่ถึงมันยังไม่ได้กินชาเลยนะ
แพทอ้างชาแกเก็บเลยครับ
แย่แล้วล่ะทั้งหมดที่พูดมา
เฮ้ย
ทำไมอาการเยอะจังวะ
วันละโลกนะ ตัดเลยค่ะ แพทต้องยืนแล้วก็อย่างนี้ ไม่รู้ เขาน่าจะเป็นคนลาวนะฟังจากสำเนียง อุ้ยคนลาวเนี่ยผิวขาวๆเนี่ย กางเกงคาปิผ้าแม่บ้านสี่ห้าส่วนผ้าแม่บ้านมาแล้วนะคะโปรโมชั่นให้อย่างยาวนานคุณพี่เอ้ย มาแล้วนะ ฝนน่ะมาแล้วนะ โปร สองพันห้าร้อย ปกติ สองพันเก้าร้อย นะคะส่งฟรีรีวิว ใครซื้อสิบกระสอบขึ้นไปก็มีราคาพิเศษ
สวยอะดูทรงดิ เนี่ย
สวยเหมือนลายมุก
สวยเหมือนเอ
คน่ขาย
อ คนซื้อ
เอาเหรอ
ทำอะไรอะเบนซ์ ใครรอรีวิวอยู่นะคะจัดได้เลยค่ะ
ขายเป็นสินค้าที่ขายได้ทุกวันนะคะ
ขายง่ายขายคล่อง
จริงๆคุณพี่เรื่องจริงค่ะ สองพันห้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรีไม่มีค่าขนส่งแต่กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคะเสียงหวานสถานจิตไอ้ พี่เมื่อกี้พัดไงมันก็แบบ สะท้อนเอาอีกรอบหนึ่งดิลูกค้าชม
ดูสิ ใหม่จัดแบบ ป้ายห้อยนะคะบางตัวยังไม่ได้ใส่เลยเอาเลยเอาเลย
สถานจิตสะกดจิตให้ลูกค้ามาซื้อของนะคะลูกค้าจ๋า ลงหน้าหน้าทองก่อน
ทำไม สีดำอย่างเงี้ยลูกค้าใส่ ตลอดได้ตลอดใส่กับเสื้อง่ายนะคะ สีขาวก็มี
อู้ลูกค้าโอนเงินมาละ
โอ้โห
อย่างอ่ะ
ปักนะครับ งานปักแต่นี้มันเลอะนิดนึงลูกค้าไปซักนะ สีขาวบางทีมันเลอะง่าย
ด็อกเกอร์ ป้ายเนี้ยมีเอวยังยืดผสมด้วยนะพี่เห็นไหม
สองพันห้านะปกติขายอยู่สองพันเก้านะพี่ของเยอะจัดตอนนี้ โปรไปเลย
เกงขาจ้ำมีกี่ลูกนะ
เหลือสองลูกเมื่อกี้
ลูกค้าโอนมาหนึ่งละ
อืม เหลือหนึ่ง
ถ้าเกิดเหลือหนึ่งนะ
ผ้าคอตตอนผ้าลินินตัวนี้น่าจะเป็นลินินหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อผสม
ปักปักเลยไอ้นี่ไม่รู้นะ
อืม
ผ้าค่อนข้างสะอาดคุณพี่รุ่นเนี้ยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากนะคะ
ใครรับจัดเลย
กำไรไม่มีขาดทุนแน่นอนพี่จ๋า
เอาอีกแล้วเล็บฉัน เนี่ยบางตัวเขาก็เป็นทรงคาโก้มีกระเป๋าด้านข้างแบบนี้นะคะ
เก๋ๆไงเธอ
เอ อ อุ้ยแฝดปะ แฝด แต่คนละสีนะ
ฝาแฝ ด
คนละสีเออ
สีเข้มสีอ่อน ใครรับรีวิวรีบเลยนะคุณพี่
รีปะเธอรี
รีค่ะบงแบรนด์ก็มีให้ลุ้นนะจ๊ะพี่จ๋า
ต้นทุนต่ำกำไรงอกงามนะรุ่นเนี้ย
งอกงาม
กำไรแบบดีอ่ะเออกำไรดีเพราะว่า
มหาศาลหรือเปล่าเธอเหมือนที่ลูกค้าบอกอ่ะ
ขายง่ายนะคะ เห็นพี่ๆหลายๆคนเอาไปขายก็ขายไวกันนะ แป๊บเดียวก็มาซื้อใหม่แล้วนะ
ลูกค้าทักมาเยอะ รีอีกแล้วคุณพี่ปังไม่ไหว
ปักครับเออไม่ใช่ปัก
สวยนะปริ้นปริ้น
เลยอีกแล้
รีอีกแล้ว
ว ขออนุญาตนั่งหน่อยนะแบบ หน้ามืดๆว่ะอุ้ย ตายแล้วนี่
ไม่มีอะไรจะขายแล้วเนี่ย
ดู
เธอคุยกับเสี่ยดิ
ดูความสวยดูทรง
เข้ามาเอาเสื้อยืดมาพี่โจ๊ก
ไม่มีอะไรจะขาย แต่เรา
เท่าไหร่คะประมาณกี่ตัวคะ
มีของเลย สองพันห้าร้อยสี่สิบตัวบวกลบลูกค้าต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาท รับกระสอบนี้ส่งฟรีประหยัด ประหยัดต้นทุนไปค่าส่งไปอีกนะ ดี เค เอ็น วาย
ว้าวว้าวว้าวรุ่นนี้มันเป็นผ้าคอตตอนที่แม่บ้านชอบมากไซส์ก็อวบๆนะคะจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะคุณพี่ขายดิบขายดีปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ
พี่โจ๊กไม่เอาคาโก้อันนี้ไปขายละพี่โจ๊ก
ก็แค่เสื้อยืดอะเกงยีนล่ะไม่มีใครขายของให้นี่พูดจริง
oversize อะคาโก้ oversize
เออไม่รู้ไม่รู้
ขายดีมากนะ
ทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่า ไปเหยียบ
ตาปลา
เออเหยียบตาปลาใครหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ประหยัดตาปลาใครคะ
เล็บขบหรือเปล่าเธอ
ไม่ก็เธอ ไม่มีเวลาไป
หรือร้องหรือว่าเราร้องเพลงให้เขาฟังวะแล้วเขาก็เลยโกรธเรา
ดิวไงไม่ เธอไม่มีเวลาไปดิวไงเธอเธอต้องไปดิวเองไง
เรากำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่เรายังอ่านลิสต์ไม่ถูกเฮ้ยอ่านอะไรนะ เออ
เธอไปคุย กับ ไอ้นี่เลย บริษัทใหญ่เลย
ใหญ่โตมโหระทึกนะเราอะ
เล่นใหญ่อะ
เออเล่นใหญ่อ่ะจริง
อะไรนะเล่นใหญ่
ฝนจะตกแล้วเนี่ยพูดทีนี่
ฉันก็เห็นใครๆเขาพูดกันฉันก็งงว่าเอ้า แล้วทำไมเธอ ไม่ไป
เธอเขารวยกัน
ถึงคนอื่นเขาล่ะ
หมื่นล้านพันล้านแล้ว
เออ ฉันเห็นเขาแต่ละคนเขาก็บอกว่าเขาไปดีลงานเองที่ต่างประเทศ
เออ
เขาบินไปบินกลับ
ใช่อะสิ
ด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวหมอ
โอ้โหตอนนี้กำลังเก็บเก็บตังค่าตั๋วรถไฟอยู่พี่
ฉันก็อยากให้เธอไปแบบนั้นบ้าง โอ้ยขำว่ะ ขำๆนะลูกค้าอันนี้พูดเล่นกันขำๆนะจะได้สนุกสนานนะพี่
หยอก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 นะคะ อุ้ยลูกค้าโอนไวโอนไว
ฮ่านะพี่นะ อย่าไปถือสากัน ซี เค
บงแบรนด์มีรุ่นพี่ลงทุนหกพันได้กำไรล้านห้าเอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่นะ
สิบห้าล้าน
อ๋อสิบห้าล้าน มีที่ไหนก่อน
เดี๋ยวนี้เขาก็รวยกันหมดนะเธอฉันดูใน
ติ๊กต็อกอะ
ติ๊กต็อก รวยกันทุกคนหมื่นล้านแสนล้าน
มีแต่คนรวย เฮ้ย
พันล้านหมื่นล้านแสนล้าน
ตายมีแต่คนรวย นี่วันนั้นแย่ง
เงินมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
วันนั้นมุกยังแย่งขนมรถถังกินอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เออ มันจะไปถึงไหม
กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไปหา
งงเลยเนี่ย ไม่แบบแต่ปกติเขา ปกติมันจะแบบอายุน้อยร้อยล้านใช่ไหมมันก็จะแบบร้อยล้านร้อยล้านเดี๋ยวนี้เขาจะแบบว่าไม่เดี๋ยวนี้เขาไปพันล้านแล้วหมื่นล้านพันล้าน
เอออันนี้อายุน้อยร้อยโลก เขาจะแสนล้านกันอยู่แล้วจ้ะเธอ
โอ้ปีหน้าเขาก็ทะลุแสนล้านกันหมดแล้ว
เออ
ฉันยังอยู่ นั่งอยู่ที่เดิมอยู่เลย
รวย
ทำยังไงดีเนาะพี่ๆจะได้
โอ้ ย
เราเรียกรวยเสียงจะแบบ
เห็นเงิน พันล้านหมื่นล้านแสนล้านเหมือนเขาบ้างเนาะพี่เนาะ
เขียนเอาเจปากกาเขียน
เช็คไงเช็คอะ
เออเขียนเอาเองเลย
นั่งดูเขาก็แบบว่ามันเขารวยกันเนาะหมื่นล้านแสนล้าน
แข่งบุญแข่งพายมันแข่งกันได้
เขาเหมาเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศกันเหมาลำเนาะ เขาซื้อบ้านหลังละ ร้อยล้านกันเนาะ ทำไงดีวะเรา
ทำใจเพื่อน
จะเลิกดูแล้วเนี่ยมีแต่คนรวยงงไปหมดแล้วใน ติ๊กต็อก เนาะ เอออะไรวะผู้ชายยังต้องมายืมเงินพี่เจนอยู่เลยเนี่ย ลืมกระเป๋าตังค์
ว่างานว่างี้เอามายืมก่อนร้อยหนึ่ง
ลืมกระเป๋าตังค์มานะวันนี้ ขับรถออกมาถึงไหนแล้ววะบอกว่าเบนซ์ลืมกระเป๋าเงินไปบอกจะวนกลับไปไหมแบบเออ ไม่วนละไปยืมพี่เจนเอา
หาเอาข้างหน้า
ไปยืมพี่เจนเอา จะวนทำไมยืมเจนดิ เขามีธนาคารอยู่ส่วนตัวอยู่
ธนาคารส่วนตัว
ตีจ้า
ลีกแล้วเหรอเธอโอ
อุ้ยทำไมแบรนด์เยอะจังเลย้อ่ะฮะลูกเนี้ยเกินปุยมวยอ่ะ
ย สินค้าดีราคาย่อมเยา พี่เราอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงของเราดีกว่า
จ้ะว่าแล้วก็ใครมีสักร้อยสองร้อยอ่ะพี่
เออ
ลูกค้าไม่ดูเลยอ่ะลูกค้ากลัวยืมเงิน
ไม่ใครเขาจะไปหมื่นล้านแสนล้านไม่เป็นไร
โอ้ยเรียกจน
เราขายสองพันห้าพอพี่ ขายอยู่สองพันห้านี่พี่เอา
ค่ะอันนี้ถังน้ำแข็งแล้วอันนี้ถังอะไรอ่ะ
ถังแก๊สเหรอ
โอ้ย โอ่ง
ไม่เล่นเองด้วยขับก่อน
ว้าว
โตมี่โตมี่
ทอมมี่ทอมมี่ทอมมี่
เขาไม่ใช่โตมี่หรอก
โตมี่โตมี่
ทอมมี่ทอมมี่ โอ้โหเธอดูขาฉันดิ อีขาจะเบียดแล้วอ่ะ โอ้โหดูดิ
เหรอทำไมไม่เป็นคนใจร้ายอ่ะเราก็เป็นคนใจดี
ที่หมางคำว่าขาเบียดนะจริงๆดูดิ
ไม่เป็นไรหรอก
เมื่อก่อนยืนอย่างนี้ไม่ได้นะ แมววิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้
โอ้โห
แค่ผ่าไม่ได้
ผ่านไม่ได้แล้วดูดิรถถังยัง
แมวหัวแตก
รถถังยังผ่านไม่ได้เลยหัวมุดเงี้ย
แมวหัวแตกเลยนะ
ดูจ้า
ไปไป
คุณนงคุณนายมาหมดอ่ะ ใครเอารุ่นนี้ไปขายขาดทุนนะเลิกคุยกันเลยพี่
ซื้อสองพันห้าก็อาจจะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านได้นะพี่
เศรษฐินีเศรษฐีธรรมดาไม่ได้เศรษฐีนีให้มันสมศักดิ์ศรีเราหน่อย เขาน่าจะเบื่อเราเพอเจอเนาะโกดังข้างๆอ่ะ
นี่เหรอมึงวะ
เออแบบเศรษฐีรวยอย่างนั้นรวยอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่ก็ฉันมันฉันดู ติ๊กต็อก ฉันก็งงไปหมด
ฮะ
เธอแอปเธอลบแอปไม่ได้เลยนะ
ไงมันว่าขึ้น เออฉันว่าจะลบแอปแล้วฉันโมโหแล้วฉันแบบอะไรไว้เลื่อนไปทางไหนเขาก็เป็นเศรษฐีกันหมดเลยวะ
ถ้าเธอเผลออ่ะ ดูแล้วถ้าเธอเผลออ่ะ
หมื่นล้านแสนล้านกันหมดเลยวะ
หรือว่าเธอไม่ได้กินยาต่อเดียวเลยยา
ยาหมดน่าจะยาหมดช่วงเนี้ย
ต้องพบหมอแล้วมั้ง
เออ
ไม่ฉันก็อยากจะรู้ไงว่าทำไมเขา เขาถึงรวยกันจังเศรษฐี เต็มประเทศไทยไปหมดเลยตอนนี้ ฉันก็อยาก อยากให้เธอ ไปเป็นเศรษฐี
ฉันรวยอยู่แล้ว ฉันนี่ร้อยล้านต่ำๆนะ
อยากให้
นี่อ่ะ หมายถึงนี่อ่ะ
ฉันอยากให้เธอไปไปบ้างไง
โอ้โหลีเยอะจังวะ
ไปเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านเขาบอกว่าให้มาปรึกษาเขาได้เธอไม่เห็นเหรอถ้าอยากจะเป็นเศรษฐี
เฮ้ยฉันไม่เกี่ยวนะ
ถ้าอยากจะเป็นเศรษฐีพันล้านให้มาปรึกษา
ไม่เผื่อเขาฟ้องร้องมาปาริสาคนเดียวเลยนะ ปาริสา
ไม่ไม่เห็นหน้าไม่รู้จักหรอก
เฮงเฮงเพชรพิทักษ์
ฉันก็งงไงว่าเอ๊ะรวยกันง่ายจังลี เผื่อเราไปทำแล้วเราจะรวยแบบนั้นบ้างไง
ไม่เอาไม่เอากลัวไม่มีเวลานับเงิน
พันล้านนะเธอเงินพันล้านเธอ
ฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีอะไรทำไงถ้าฉันรวยพันล้านอ่ะ
ฉันอยากนอนอยู่เฉยๆละลี
พอแล้วหมดหมดความศรัทธากันแล้วกับโกดังข้างหลังเนี่ย
ฉันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วนะตอนนี้
มองหน้ากันไม่ได้แล้วตอนนี้ มองหน้าไม่ติดแล้วล่าสุดเนี่ยเขาเดินหนีหมดแล้ว
วันนึง
ไม่ไหวกันเลยนะมองหน้าไม่ไหวแล้วนะเพอเจอบอกไม่อยากคุยด้วย
พี่ว่าหนูผมว่าพี่ต้องไปรับยา
เออมองหน้าไม่ติดแล้ว
ยกไปเลยเออยกไปเหมียวยกไปน้องเอ้ย
ไม่ยก น้องๆไม่ไหวแล้วต่อไปเนี่ย
พี่หิวละ เร็ว
อย่าพูดอย่างงานสิฉันน่าจะกินสลัด
พี่จะไปหาของกินแล้วอันนี้ พี่ไปทุกวันเมื่อวานพี่ก็ไป
โอ้โหเธอจะผอมได้ไงเธอกินขาหมูอ่ะ
ไปไหนเมื่อวานอ่ะ
ก็บอกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเบนก็ไม่ยอมจะกินขาหมูอะไรไม่รู้
โทษ
เถียงกัน
โทษสามีตัวเองก็อยากกินเหมือนกันแหละ
บอกว่า ไม่หมูมันอ้วนนะเบนขาหมู อยากกินอยากกินโอ้โห ผลสุดท้ายก็จบที่ขาหมูจนได้
น่ะเห็นไหม สองพันห้าพี่
วางเลยเธอ
สองพันห้าพี่ว่าไงอันนะ ดูยังไม่ได้ใส่เลยจ้าเอ้ยเลิศเลิศ
ดูแล้วกันนะอ่ะ
เลิศเลิศไม่ไหว
นี่ซีคงซีเคนี่ลีโหตั้งแต่นี่
ลีลีลีอุ้ยลีเยอะมากอ่ะดูดิพี่ดูดิแบรนด์ อุ้ยลูกค้าจ๋าสองพันห้าร้อยบาทพี่แคปหน้าจอมารีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะจ๊ะ